สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้ามาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจะสูตรเม็ดเดียวเป็นแนวทางของวันจันทร์เนาะวันที่สิบสามจากเดือนหนึ่งมกราคมสองห้าหกแปดจ้าก่อนสิไปรับชมแนวทางหวยลาวพัฒนาวันจันทร์วันที่สิบสามมื้อนี้จะเดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจะผลของวันศุกร์ที่ผ่านมาจากวันที่สิบสำหรับลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวจ้าสูตรเม็ดเดียววันที่สิบที่ผ่านมาจะให้ไปที่เด่นหนึ่งวิ่งรูดจ้าให้เด่นวิ่งรูดตัวเดียวฟันไปตัวเดียวจับให้เป็นแนวทางแปดคู่จะสำหรับเม็ดเดียวของเฮาจ้าอ่าสำหรับเลขล่างก็ขอสรุปให้สองแบบเนาะอย่างที่เคยอธิบายไปในคลิปก่อนๆเลยเนาะจ้าขึ้นอยู่กับพี่น้อง เอฟ ซี แต่ละคนแต่ละท่านเนาะจ้าแต่ละบางพื้นที่ก็อาจจะแตกต่างกันไปเนาะอันนี้คือบัวกันเนาะตามนี้เลยสำหรับโพนหกตัวจ้าศูนย์แปดหนึ่งสามเก้าสามสำหรับรางหกตัวนี่คือผ่านไปจะศูนย์แปดสำหรับสองตัวรางสุดสี่ตัวของเฮาจ้าหนึ่งสามสำหรับหนึ่งสามมาตรงๆจะเน้นผิดอ่าตัวเน้นเนาะลืมเบิ่งจ้ามาตรงๆเน้นเน้นตรงๆคือบ่ต้องกลับเลยจ้าแถมเป็นตัวเน้นอีกต่างหากเด่นหนึ่งวิรุธหนึ่งมาสามตัวบนคือสามเก้าสามโอ้โหเลขหามเนาะสำหรับสองตัวบนเก้าสามนี่พลาดไปจ้าสำหรับบนสำหรับลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของเฮาถือว่าปังเนาะมาได้แบบตรงๆจะตัวเน้นเต็มๆสองงวดติดเต็มๆแต่งวดก่อนก็ถือว่ามาได้แบบตรงๆล่างชุดสี่ตัวจะเจ็ดสี่ตรงๆงวดก่อนจ้าวันที่สิบก็ตรงๆจ้าหนึ่งสามเน้นๆเลยอ่าโอเคจะตามนี่เลยจะสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮาจะโอ้โหเก้าบนสามบนสามล่างกันเลยทีเดียวเนาะล่างออกหนึ่งสามบนมาเก้าสามถ้ามีสามถือว่าปังเนาะถ้ามีสามหรือว่าเด่นวิ่งรูดสามถือว่าปังมากเลยเนาะจะเด้งบนล่างเนาะอ่ะมาเบิ่งอีกสูตรเนาะจะสำหรับลาวพัฒนาเอ็นจอยลงให้สองสูตรเนาะตามที่เคยบอกไปเนาะจะสำหรับลาวพัฒนาสูตรใหญ่สูตรใหญ่จ้ะสูตรใหญ่ถือว่าเป็นสูตรเดิมสูตรลักให้เด่นวิ่งรูดไปที่สามกับแปดวิ่งรูดจ้ะสำหรับแปดก็คือมาหลังหกตัวด้วยจ้ะเด้อแต่ว่าอันนี้ยังบ่ทันได้สรุปผลจ้ะรออีกนิดเดียวเด่นสามรูดสามของเฮามาได้แบบเด้งๆเนาะสำหรับเด่นสามรูดสามของเฮาเราจะใช้วิ่งใช้รูดไทยยิบจับไปวิ่งไปรูดสูตรสูตรใหญ่นี่ถือว่าเต็มๆกันเลยทีเดียวทั้งบนทั้งล่างเนาะอ่าส่วนสูตรเม็ดเดียวก็ถือว่ามาตัวประกบคู่เนาะจ้ะหนึ่งสามตรงๆโอ้โหมาได้ถูกสูตรมาได้ถูกแนวจ้ะสำหรับวันที่สิบสามตามรุ่นกันต่อจ้ะลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียววันนี้ให้ไปที่เด่น แปดวิ่งรูดจ้า สายวิ่งสายรูดของเฮาถ้ามักถ้าชอบกับพิจารณาเบิ่งได้เนาะจะนำไปวิ่งไปรูดได้จะเด่นแปดวิ่งรูดแปดหรือว่าถ้าบ่มักแปดก็มีให้อีกสูตรคือกันเนาะอีกสูตรนี่คือสูตรเดิมสูตรหลักนี่คือเด่นวิ่งรูดสองตัวอ่ะลงให้สองสูตรเปรียบเทียบแล้วก็พิจารณากันเบิ่งได้เนาะจะเผื่อมีตัวมักตัวชอบเนาะ จับคู่แปด เก้า แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้าแปดหกจ้ะ จับให้เป็นแนวทางแปดคู่จะสำหรับเม็ดเดียวเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนจ้างวดก่อนมาเน้นๆเลยตรงๆหนึ่งสาม วันนี้ขอเน้นแปดไปที่แปดสาม แปดสี่แปดห้า แปดสองโอ้โหแอดจอยเน้นเลี่ยงเลยตัวนี้แปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้า เอาขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะ สำหรับลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของเฮาวันที่สิบสามวันจันทร์มื้อนี้ก็คือตามนี่เลยจ้ะวันแรกของสัปดาห์เนาะจ้ะสำหรับลาวพัฒนาของเฮาที่สิบสามนี่เนาะอาจากได้ก็คอยมาปังๆละกันเนาะจะคอยมาบนมาล่างละกันเนาะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางสุขดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า